แล้วยาคุมแบบฝังไว้ในมดลูกมีไหมคะ แล้วมันดียังไง เออ เห็นแต่ฝังที่แขนฝังในมดลูกมีไหมคะคุณหมอ หรือว่ามันจะเป็นวิธีไหนได้บ้างคะ
ถ้าใส่ไปในมดลูกเนี่ยนะคะ ใส่ในโพรงมดลูก
อืม
เป็นชนิดห่วงค่ะ ห่วงคุมกำเนิด
ค่ะ
ปัจจุบันห่วงคุมกำเนิดมี สอง ชนิดอะนะคะ ชนิดหนึ่งก็คือห่วงทองแดง
อา
นะคะ ก็คือใช้ทองแดงเป็นตัวคุมกำเนิด การคุมกำเนิดของห่วงทองแดงนี้
ค่ะ
ก็คือใส่ไปในโพรงมดลูก และป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อน
อ๋อ
นั่นคือไม่ห้ามการมีปฏิสนธิ ตัว อา นะคะ
อืมก็คือไข่กับอสุจิสามารถมาเจอกันได้
ค่ะ เจอกันที่ท่อนำไข่ เสร็จแล้วพอเป็นตัวอ่อนก็จะเคลื่อนตัวมาฝัง
ค่ะ
พอเจอกันก็ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ก็จะเคลื่อนตัวมาฝังที่โพรงมดลูก
ค่ะค่ะ
ทีนี้ทองแดงเนี่ยนะคะ ทำให้เกิดเม็ดเลือดขาวจำนวนมากในโพรงมดลูก ก็กินตัวอ่อนเลยค่ะ
อืม
ก็ทำให้การฝังตัวไม่สำเร็จ
อืม
อันนี้ก็คือห่วงทองแดงนะคะ กลไกการคุมกำเนิดก็จะเป็นการใช้ทองแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทองแดงก็คือ Copper นะคะ
ค่ะ
<chuckles>
ๆ
ไม่ได้แปลอย่างอื่น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
<chuckles> ค่ะ
นะคะ ก็คือคุมกำเนิดแบบห่วงฮอร์โมน
อืม ๆ
ห่วงฮอร์โมนนี่ก็คือเป็นห่วงที่มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเดี่ยว
ค่ะ
นะคะ อันนี้บางทีเราพูดง่าย ๆ ให้คนไข้เข้าใจว่าเป็นห่วงยานะคะ คือสามารถรักษาอาการเลือดออกผิดปกติ
อ๋อ
ปวดประจำเดือนได้ด้วย
อืม ๆ
รักษาเนื้องอกมดลูกได้ด้วย อันนี้ก็ใส่เข้าไปในโพรงมดลูกนะคะ
ค่ะ ก็คือสามารถ เอ่อ คุมกำเนิดได้นานไหมคะคุณหมอ?
โอ้ ค่ะ ห่วงกับยาฝังเนี่ยเป็นการคุมกำเนิดระยะยาว สาม ปี ห้า ปี แปด ปีค่ะ
มันเข้าไปอยู่ในมดลูกเนี่ย มันมีโอกาสหลุดออกมาไหมคะคุณหมอ มันจะเน่า มันจะอักเสบหรือเปล่า?
จริง ๆ ก็คือไม่ ไม่เกิดการ เน่า หรืออักเสบอะนะคะ เป็นห่วงที่ฆ่าเชื้อแล้ว
อืม
โพรงมดลูกเราก็ไม่มีเชื้อโรคนะคะ ก็จะสามารถใส่เข้าไปได้ ก็คืออยู่ในโพรง โพรงมดลูกนี่ปกติมันปิดอยู่
อืม
ถ้าด้านหน้าด้านหลังมันแนบกัน
ค่ะ
แต่พอเราใส่ห่วงไป ห่วงก็จะไปอยู่ในโพรงมดลูกนะคะ
อืม
ห่วงก็มีข้อดี ก็คือระยะยาว ใส่ไปทีเดียวก็อยู่ได้นานนะคะ สอง ไม่มีฮอร์โมน
ค่ะ
นั่นคือเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความอ้วนความผอม เพราะไม่มีฮอร์โมนเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ
อืม
ประเด็นที่ สาม ประจำเดือนมาดี เนื่องจากว่ามันไม่ ไม่ไปยุ่งนะคะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกาย
อืม
ประจำเดือนก็มาปกติ
ค่ะ
มาทุกเดือนนะคะ แต่ถ้ามันปกติมาทุกเดือนก็จะมาทุกเดือน แต่จะมีข้อข้อดีหรือข้อเสียแล้วแต่คนชอบ
อืมๆค่ะ
คือประจำเดือนจะมามากหน่อยน้องตั๋ง
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็ชอบ อา อยากให้ประจำเดือนมามาก อันนี้ก็เป็นเรื่อง
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ แต่ไงก็ตามห่วงก็มีข้อเสียของมัน
ค่ะ
ก็คือบางทีมีตกขาวนะคะ มีการอักเสบติดเชื้อได้
อืม
อันนี้ก็ใส่ห่วงแล้วก็อย่าใส่ลืมนะคะ โอ้ บางคนใส่เลยลืมไปเลย
ค่ะ
ไปตรวจนะคะปีหนึ่งครั้งหนึ่ง และเราเองก็ต้องคลำหางห่วงทุกเดือนนะคะ เอามือคลำ
คลำ หมายถึงว่าคลำยังไงคะคุณหมอ เราสามารถคลำเองได้เลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ หางห่วงนี่ก็เหมือนเส้นด้ายแข็ง ๆ นะคะ
อ๋อ
ก็แข็งไม่มากก็ออกนิ่ม ๆ ไม่ถึงกับแข็งมาก ก็เอามือเข้าไปคลำนะคะ
เหมือนขนแปรงสีฟัน อย่างงี้ไหมคะคุณหมอ?
อา ค่ะ แต่แปรงสีฟันแข็งนะคะ <chuckles>
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน ก็เราก็มือคลำที่ปากมดลูก ก็จะเจอว่ามีหางห่วงอยู่นะคะ
อืม อืมอืมอืมค่ะ
อันนี้ก็ตรวจภายในทุกปี แล้วก็ตัวเราก็คลำนะคะ หางห่วงเวลามีประจำเดือนล้างมือให้สะอาด คลำดูว่าหางห่วงยังอยู่นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร